วันนี้มาแต่งกิ่งน้อยหนานะครับ กิ่งน้อยหนามันจะต้นสูงประมาณนี้นะประมาณสัก ให้3 เมตรเลยนะครับ ตรงนี้ ว่า ผมก็จะแต่งนี่ครับ กิ่งเล็กๆนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ ยาวประมาณสักนี่นะครับ ประมาณสักเท่านี้นะครับ ตัดจากง่ามนะครับ ถ้ากิ่งเล็กๆแบบนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะครับ กิ่งเล็กๆตัดทิ้งไปเลยนะครับ กิ่งล่างๆก็ตัดนะครับ ทิ้ง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ง กิ่งไว้ประมาณ สัก7 วันนะครับ เขาจะออกมายาวขนาดไหนนะครับ กิ่ง เล็กๆนะครับ นี่เขาพากันเรียกกิ่งแขนงนะครับ อันนี้เป็นแต่งกิ่งผมไม่เพิ่งจะมาแต่งปีแรกนะครับ แต่ก่อนก็ปลูกมั่วๆนะครับ นี่ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้เขาออก กิ่งออกมาใหม่นะครับ เราเอากิ่งที่มันประมาณสักเท่ากับบุหรี่นะครับเอาไว้นะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้เรา เอาทิ้งไปเลยนะครับ อย่าให้มันเหลือใบนะครับ ถ้าบางคนแต่งแต่ข้างล่างแล้วข้างบน ไม่เอาใบมันออกหมดนะครับ มัน แบบว่ามันก็จะให้อาหารไปเลี้ยงใบมันอยู่นะครับ กิ่งมันก็จะออกช้านะครับ ถ้าเราตัดครั้งเดียวไปเลยนะครับ ตัดไปครั้งเดียว นี่ ตัดไปครั้งเดียวให้จบเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องให้มีใบอยู่นะ นี่ ถ้ามีใบอยู่ เขาก็จะ ออกใบออกตาใบออกมาช้านะครับ นี่ตัดหมดแล้วครับ นี่ เป็นว่าตัดหมดนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีก7วันนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ ผมตัดไว้ประมาณ7วันแล้ว นะครับ ตัดไว้วันอาทิตย์ก่อนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ นี่นะครับ อาทิตย์ก่อนนี่ผมก็มาแต่งกิ่งพวกนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ พวกนี้มันเริ่มแตกตาออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ตาเล็กๆตาใบนี่7วัน บางต้นมันสมบูรณ์ดีมันก็ออกมานะครับ ได้เยอะเหมือนต้นนี้เริ่มตายาว เริ่มแตกออกมาแล้วนะ นี่ต้นนี้ออกเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ7วันนะครับนี่7วัน7วันโอ้โหมันแล้วแต่บางต้นนะครับไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะสมบูรณ์หรือรากมันหาอาหารได้เยอะมันก็ออกมาดีนะครับต้นนี้7วันออกมาเลยนะครับ นี่แหละครับผมแต่งปีแรกนะครับ เพิ่งแต่งไม่เคยแต่งนะครับกลัวมันตายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีก2อาทิตย์นะครับ ว่าเขาจะใบใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ต้นที่เรานะครับ ตัด แต่งกิ่งนะครับได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีตาใบนะครับของ นะครับ ตาใบของน้อยหน่านะครับขึ้นมานะครับนี่ ก็แตกตาใบนะครับเริ่มแตกนะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ต้นนี้ตัดแต่งพร้อมกันนะครับ ต้นนี้ออกมาเยอะนะครับนี่ มันจะออก ตาใบออกมานะครับ ถ้าเราตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตัดวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่วันอาทิตย์นี้กลับมา จากกรุงเทพนะครับก็มาดู ต้นนี้ก็เริ่มนะครับ แตกนะครับ นี่ ออกมานะครับ เริ่ม ออกมาเยอะนะครับนี่ ตาใบเริ่มแตกออกมานะ ทุกต้นนะครับกำลังเริ่มออกมานะครับนี่ เราแต่งไว้นะครับนี่ ก็ตัดแต่งกิ่ง ต้นนี้มีวี่แววไหม ต้นนี้ยังไม่มีนะครับ ต้นนี้ออกช้ากว่าเพื่อนนะครับ นี่ก็ผักตำลึงแตกออกมา ต้นนี้ยังไม่ออกตาใบนะครับ อันนี้ก็กำลัง แตกเป็นตาตุ๊ปุติ๊ปิออกมานะครับ อันนี้ออกช้านะครับแถวนี้มันโดนล่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลดน้ำสักหน่อยนะครับ นี่ครับต้นน้อยหน่าที่เราแต่งกิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองรดน้ำนะครับ อันนั้นไม่ต้องแต่งกิ่งนะครับจะลองเทียบดู ว่าใบ ตัวไหนจะออกเร็วกว่ากันนะครับ กิ่งน้อยหน่าที่ เราแต่งกิ่งนะครับเราก็เอาไว้ตรงที่โคนมันนะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยนะครับในแถวนี้ แต่พวกนี้ออกดีป่ะ ตัดวันเดียวกันนะครับแต่พวกนี้ ออกดีมากเลย นะครับ ออกทุกต้นนะครับ ถ้านี่ครับประมาณ1 อาทิตย์นะครับที่ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวจะลดน้ำสักหน่อย นะครับ จะลดน้ำน้อยหน่า ที่เราตัดแต่งกิ่งไว้